สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน มาดูไอ้มอเตอร์เครื่องไอ้สีข้าวเล็ก มอเตอร์สีข้าวครอบครัวเนาะ ลูกค้าเอามา ลาวเอามาบอกว่ามันมีเสียงดังอื้อๆอยู่แต่มันบ่หมุนเนาะ ผมจะมาวัดเบื้องต้น วัดเบื้องต้นนะ นี่ นี่ ต่อ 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 แต่ว่าหลักนี้กับหลักนี้บ่ต่อกัน นี่ต่อ นี่ต่อ อันนี้แสดงว่าเป็นรัน อันนี้ต่อกับอันนี้ ต่อกับอันนี้ แสดงว่ากดสตาร์ท อ๋อ อันนี้คู่สตาร์ท นี่คู่รัน เข้าใจได้ นี่คู่สตาร์ท นี่คู่รัน แต่มันอื้อๆแล้วมันบ่หมุน เดี๋ยวจะรื้อตรวจสอบเบิ่งเนาะ อันดับแรกก็จะรื้อวัดทองขาวอยู่ด้านหน้า แต่ก็ต้องเปิดก้นนี่ก่อนนะครับนี่ เปิดก้นนี่ก่อน เปิดก้น ไม่ใช่เปิดก้นคนนะครับ นี่เปิดก้นตัวนี้นะ เปิดฝาพัดลม โดยการใช้นี่ สว่านฟ้า ยิงเข้าไปเร็วหน่อย นี่ แล้วก็ปื๊ด นี่ เปิดฝาออก เปิดฝาออก แล้วก็ออก เบิ่งวิธีงัดพัดลมเด้อ เสียบไปชนแกนพัดลมเลย แล้วก็กระแทกเข้าไปหามอเตอร์แบบนี้นะครับเด้อ หนึ่ง สอง สาม นี่ ให้เสมอกึ่งกลางกัน นี่ มันก็ออกแล้วครับ หลังจากนั้นเอาหันหัว เอาตรงนั้นนะ ไม่ใช่เปิดนะครับ เอามาเปิดทางนี้ ทองขาวจะอยู่ด้านนี้ครับ ทองขาวจะอยู่ตรงนี้ครับ โดยการยิง นี่จะได้ไว้กันนะครับ มีสามตัว ด้านล่าง นี่ครับ แล้วก็จะตีแงะออกมา วิธีแงะก็เอาไปก้มแบบแงะสิครับ นี่ แงะตรงไอ้ฐานมอเตอร์แล้วจะไปแงะตำนี่หักนะครับ แล้วก็หมุนให้มา เอาค้อนส่งเข้าไป ส่งเบาๆครับ ส่งไป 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 นี่ครับ ประมาณนี้พอ เฮาอย่าเฮ็ดเกินนั้น เดี๋ยวสายมันขาด มันมีสายทองขาวอยู่ เพื่อนๆเห็นสายทองขาวบ่แดงๆ นี่นะ มันจะขาด คันเฮาเฮ็ดมาสุดเกิน มันจะขาดเด้ เห็นบ่ นี่ทองขาวมันอยู่ด้านในนี่ครับ ให้ระวัง ใช้ไฟส่องเบิ่งหน้าทองขาวครับ ค่อยๆหมุนมาเบิ่ง แล้วก็กดกาวาน่าให้มันเด้ง เสมือนมันทำงานว่ามันดีดบ่ อ้าว ในเมื่อมันดีดแล้ว โอเค เรียกว่าผ่านครับจุดนี้ ก็เบิ่งสีลวดด้วยนะครับเนี่ย สีลวดแดง โอเคบ่ไหม้ ลวดด้ายบ่ขาด โอเค ปิดไฟเลยครับ ปิดไฟไว้ครับ โอเค หลังจากนั้น เราก็มาเบิ่ง C การวัด C นะครับ อันนี้มิเตอร์ขึ้นเห็นเข็มอยู่เนาะ เพื่อนๆซูมเบิ่งจักหน่อยได้เด้อ มานี่ผมก็จะมาวัดเนี่ย C สตาร์ท เจ้าตัวนี้ เฮาขันน็อตออกจากฐานเนี่ย แล้วก็ใส่ไว้ แล้วก็มาจิ้มนี่ปึ๊บ เห็นบ่ครับ แล้วมันจะค่อยถอยลงมา เห็นบ่นั่น สอง ลงมาสาม เห็นบ่ครับ เบิ่งที่มิเตอร์เด้อ เห็นบ่ มันถอยลงมา บัดนี้เฮาสลับเส้นวัด จิ้มปึ๊บ เนี่ยครับ ไปสุดเลยศูนย์ไปแล้วก็ค่อยถอยลงมา อันนี้ใช้ได้ หนึ่ง ซีสตาร์ทใช้ได้แล้ว เรามาดูซีแช่ ซีแช่นี่มันสาย คันเฮ็ดมาจากโรงงานมันจะฝังเข้าไปทางในดีๆ ดอก เราต้องมาแกะตัวนี้เบิ่ง นี่ เรามาวัดอยู่จุดนี้ครับ เห็นบ่ นี่ นี่ จุดฝุ่นไงหอมๆ นี่ นี่ โอเค มาเหมือนเดิมแล้วครับ สังเกตที่เข็ม สังเกตเด้อ สังเกตที่เข็มนะครับ เห็นบ่ เอามาใกล้ๆ ก็ได้ เอา ผมจะวัดทีละขาเด้อ นี่ ตึก นะ เห็นบ่ครับ มันดิ้นดอกเด็ก สลับ ตึก เห็นบ่ครับ ตึก เด้ เห็นบ่ แล้วก็จะค่อยถอยลงมา เห็นบ่ครับ เนี่ย เมื่อเขาถอยลง ถอยลงมา อันเฮากลับมันก็ขึ้นไปสูงสุด ตึ๊บ นี่ ถิ่มไว้สักพักหนึ่งก็จะถอยลงมา ก็ซีนี่ก็ใช้ได้ สรุปแล้วซีสตาร์ทซีแช่ใช้ได้ สงสัยไฟตกนะครับ บาดประกอบครับ เมื่อซีใส่ประกอบไปก่อน ประกอบเลยนะ บาดนี้เราจะมาต่อรองเด้อทุกท่าน อันนี้มันเป็นสีน้ำเงินนี่เป็น U1 นะขานี่ U1 ส่วนนี้เป็น V1 V1 ครับ เราก็จะเอาไฟเข้านี่กับอันนี้ติดกัน สมมติว่านี่สายนี่ติดกัน แล้วสายคู่นี้ก็ติดกันจังซี่ครับ แล้วก็จะได้เอาไฟจิ้มเข้าว่าหมุนบ่หมุนครับ นี่เห็นบ่ คู่ไผคู่มันนี่ คู่นี้คู่นี้เนาะ เดี๋ยวมาลองกันเด้อบัด เอามาลองเอาไฟเข้าไปเลยครับ อันนี้หมุนไปทางนี้นะ นี่หมุนไปทางนี้เด้อ เห็นบ่ครับ นี่มันหมุนไปทางนี้ นี่ มันหมุนกิ่งมาทางนี้ ตอนแรกเป็นลายนี้เนาะ บาดนี้เฮามาถอดออกแล้วก็ย้ายมาเป็นลายนี้ ระวังไฟดูดเด้อ มันมีกระแสไฟอยู่เด้ นี่เฮาย้ายเป็นลายไปทางนั้นครับ ตัวนี้เป็นลายนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ลายคู่ทางนี้ ตอนแรกเฮาลายนี่ นี่มันก็หมุนมาทางนี้ บาดนี้เฮาลายนี้ นี่มันต้องหมุนไปทางนี้เด้ คอยเบิ่งเด้อ ไฟจิ้มเข้าไป ระมัดระวังเด้อครับเด้อ นั่น เห็นบ่ครับ หมุนมาทางนี้ทันที หรือว่ามอเตอร์ใช้ได้อาจจะเป็นที่ไฟตกครับ เพื่อนๆ สรุปแล้วก็มอเตอร์ใช้ได้ เป็นที่ไฟอยู่บ้านเพิ่นตกครับ มันเลยทำให้มอเตอร์บ่หมุน ไฟบ่พอมันก็เลยหมุนบ่ได้ เลยดังอือ สวัสดีครับ บ๊ายบาย